สวัสดีค่ะ โฮมดีดีออนไลน์ มีบ้านพักตากอากาศบนเนินเขามานำเสนอค่ะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา อยู่ในอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เป็นบ้านเดี่ยวเล่นระดับ สอง ชั้น มี ห้า ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สาม ห้องเก็บของขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถปรับปรุงเป็นห้องนอนเพิ่มเติมได้นะคะ มี หนึ่ง ห้องครัวขนาดใหญ่ แยกออกเป็นสัดส่วนจากตัวบ้าน บรรยากาศเย็นสบายทั้งวัน กลางคืนอาจจะมีหนาวบ้าง วิวเขาสวย เงียบสงบ ปลอดภัย มีเพื่อนบ้าน มีกล้องวงจรปิด สี่ ตัวค่ะ ตั้งอยู่บนเนินเขาตาแป้น แวดล้อมไปด้วยรีสอร์ทหลายแห่ง เป็นทางลัดไปเขาใหญ่ ด้านในมีสนามกอล์ฟเซอร์เจมส์ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนพิเศษ ห่างจากถนนมิตรภาพเข้ามาทางด้านข้างของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก ประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ใกล้น้ำตกมวกเหล็ก เจ็ด นาที ตลาดมวกเหล็ก เจ็ด นาที เขาใหญ่เพียง สามสิบห้า นาที เป็นที่ราชพัสดุ ขายพร้อมสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุ อยู่ได้ยาวๆ ชั่วลูกชั่วหลาน ถูกกฎหมายค่ะ ราคาปกติขายอยู่ที่ สามจุดเก้า ล้านบาท ตอนนี้เหลือเพียง สองจุดเก้า ล้านบาท เฉพาะตัวบ้านถ้าปลูกใหม่ก็เกิน สองจุดห้า ล้านบาทแล้วค่ะ ใกล้ๆยังมีเซเว่นนะคะ สามารถสั่งของกิน เดลิเวอรี่ ผ่านทางเซเว่นมาส่งให้ที่บ้านได้เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย บรรยากาศก็ดี น่าอยู่มากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อโทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ที่ขึ้นด้านหลังสไลด์นี้ได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ